วันนี้เรามาอยู่กับช่องอศัวินในตำนานนะครับ วันนี้มีกิจกรรมที่มาใหม่นะครับ คือกิจกรรมของ สกินฟรีนะครับ ของปู่ไฟนะครับ แล้วก็เราก็มาตรงที่ ตรงหัวใจนี่ครับนี่ไงครับ ผูก ได้รัก ไม่รู้นะครับแล้วก็รับสกินฟรีของ อีกนิดอะไรนั่นนะครับฟรีนะครับของปู่ไฟนะครับ แล้วก็ไป นี่นะครับ เราจะเลือกเป็นของ นี่ของผมขอยกเลิกก่อน เนี่ยเราก็ต้อง เชิญเพื่อนนะครับ ต้องเชิญเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็เราก็ ให้เพื่อน ช่วยกันช่วยเล่นนะ นี่ครับ เล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนเก่านะที่ไม่ได้เล่นนานนะ แล้วก็เล่นกับ เพื่อนที่เราเชิญมานะผูกความสัมพันธ์นะ ที่เราเชิญมานะ แล้วก็ เราก็เล่น5เกมกับเพื่อนนะที่ผูกความสัมพันธ์นะ ที่เราเชิญมานะแล้วก็เราก็ เล่นไอ้หมวดปกติเลยนะครับ55หรืออันดับก็ได้แล้วก็ล็อกอินนะไม่รู้ว่าเขาจะ ไอ้ที่ล็อกอินนี่ เขา คงจะรีครับแต่ว่า ไอ้ที่ใช้ไอเทมเนี่ยน่าจะเขารีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าใครไม่มีเพื่อนหรือไม่มี ใครมาทำภารกิจนี้ครับ มาขอผมก็ได้นะ แต่ผมจะ เดี๋ยวช่วยกันเล่นเพื่อรับสกินฟรีไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือ ID ผมนะครับไอที่เป็นรูปของที่ใส่หน้ากากผีตาโขนนะครับ ไอชื่อของผมนี่คือข้างล่างนะครับอยู่กับเราปลอดภัยนะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ คือกิจกรรมนี้นะครับ เล่นหมวด55นะครับแล้วก็เราก็ได้รับ1ชิ้นแล้วก็เล่นทุกๆวันนะแล้วก็เราก็ได้รับ ทุกๆวันเล่นได้นะ ถ้าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะแล้วก็เราก็สะสมนี่จนถึงวันที่22เราก็ได้หรือเราเล่นกับเพื่อนนี่เราก็ไม่ถึงวันที่22เราก็ได้นะ แล้วก็เราก็ได้รับสกินฟรีนะ ของเซนิเทียนะแล้วก็เดลต้านะแล้วก็สกินของเซฟิล่านะหรือลูกแก้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำให้พักในคลิปมาใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับ